ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมบังรินครับผมซึ่งสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เอาไม่ใช่ขอโทษ วันนี้ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทุกคนซึ่งสำหรับวันนี้บังรินมีงานที่แข่งที่พัทยานะครับและตอนนี้บังรินก็อยู่ที่พัทยาที่เรียบร้อยแล้ว และก็ตอนนี้เป็นเวลาโมงกว่านะ เจ็ดโมงสี่สิบ เกือบจะแปดโมงแล้วเดี๋ยวผมจะต้องกลับไปลงทะเบียนแปดโมงนะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูตั้งแต่ขึ้นเวทีเลยผมอ๋อไม่ดิจะพาไปดูตั้งแต่ตอนที่เขาทาสีครับผมเนี่ยทาสี โอเคอะไรครับผมก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ subscribe ไปเราไปดูกันเลยว่าเขาทำอะไรกันบ้างก่อนขึ้นเวทีและก็ทาสียังไงครับผมไป let's go ครับผม ตอนนี้นะก็ลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเดี๋ยวก็ รอออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศคนก่อนนะ เนี่ย อันนี้คนที่มาลงทะเบียนเนาะก็เยอะอยู่นะทั้งหมดก็ เฉพาะนักกีฬาสองร้อยสี่สิบสามคนนะ ตอนนี้เป็นเวลาน่าจะประมาณเก้าโมง เก้าโมงเก้าโมงนิดๆ
หมายเลขสี่สิบณฤพลเสธา หมายเลขสี่สิบสองปราชญาสินธนกิจ หมายเลขสี่สิบสามครับนายแพทย์พัฒน์ตันพรหมหมายเลขสี่สิบสี่นายสุรินทร์ช่วยมี หมายเลขสี่สิบห้าครับ นายธนชัยศิลาพรประเสริฐ หมายเลขสี่สิบเจ็ด นายจิรายุทธเนียม เพชรสมัยหมายเลขห้าสิบเจ็ดนายธนวิทย์ขุนดี หมายเลขห้าสิบแปดนายกาสิตินาถพักใสและหมายเลขห้าสิบเก้านายสุภากรดิษฐรักษ์ครับ แค่อ่านชื่อก็เหนื่อยแล้วนะครับเต็มเวทีไปหมด รอบนี้เราจะคัดให้เหลือสิบห้าคนนะครับ
แต่ความจริงเราขึ้นไปเทียบ
ต่อไปผมจะเรียกนักกีฬาเป็นชุดๆนะครับเพื่อไปด้านหน้าเวทีและจะทำการหมุนสี่ทิศเป็นชุดๆไปนะครับ ชุดแรกนะครับหกท่านแรกหมายเลขสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สามสิบแปดและสามสิบเก้าครับ แล้วก็ขวาหันครับ ครับนักกีฬาชุดแรกนะครับเดี๋ยวเราจะสลับตำแหน่งนะครับทุกคนขวาหันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับ ฝ่ายดูแลความเรียบร้อยนะครับขออนุญาตทางฝั่งนี้นะครับเนื่องจากหนาแน่นเป็นพิเศษผมเข้าใจว่าท่านมาเชียร์นักกีฬาของท่านแต่ขอให้ท่าน กระจายตัวนิดนึงนะครับตอนนี้หนาแน่นมากนะครับรบกวนนิดนึงนะครับ พร้อมขวาหัน ขวาหัน ขวาหัน และขวาหันครับ ครับนักกีฬาชุดด้านหน้านะครับทั้งหมดนะครับขวาหันนะครับสี่สิบเก้าเดินตามอาจารย์ชำนาญมาเลยครับทุกคนเดินตามมาเลยครับ ขวาหันเดินตามมาเราเปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆครับ ส่วนที่เหลือดูด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำให้ถูกต้องนะครับแล้วเลขเราจะได้ไม่สลับเป็นความเสียเปรียบนะครับถ้าท่านสลับเลขกรรมการดูลำบากนะครับ และขวาหันครับ ครับชุดที่สามพอนะครับชุดที่สามซ้ายหันนะครับเลขน้อยสี่สิบ เก้าท่านต่อไปนักกีฬาหมายเลขสี่สิบสี่ครับนายสุรินทร์ช่วยมี
นักกีฬาท่านต่อมาครับหมายเลข สี่สิบสี่ สุรินทร์ช่วยมีจากประเทศไทย ครับและในเดือนพฤศจิกายนนะครับ และธันวาคมครับก็มีสามรายการใหญ่นะครับแห่งปีนะครับ ในเดือนธันวาคมครับวันที่สี่และห้าครับ หนุ่มกายงามหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวยครับจัดการแข่งขันที่เดินนายพระรามเก้าครับและวันที่ยี่สิบห้าและยี่สิบหกธันวาคมครับ จัดการแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตครับ รายการปักใต้คลาสสิกครับ ท่านผู้ชมหรือนักกีฬาท่านใดครับ ที่ต้องการ พิสูจน์นะครับ หรือเข้าร่วมการแข่งขันก็สามารถติดตามข่าวสารการสมัครได้จาก เพจ เฟซบุ๊ก ของสมาคมและเพาะกายฟิตเนสแห่งประเทศไทยได้นะครับ
ครับขอบคุณนักกีฬาครับท่านต่อไปหมายเลขสี่สิบเจ็ดนายจิ
ครับสวัสดีครับทุกคนรอบที่สามนะครับก็สำหรับบังวินวันนี้นะครับผม ก็เข้ามาได้ถึงแค่ รอบคัดเลือกสิบห้าคนนะครับผม ก็เป็นวิธีแรกของบังลินนะครับผมก็เดี๋ยวจะพยายามให้มากกว่านี้ครับผมจะเพิ่ม มวลกล้ามเนื้อให้มากกว่านี้แล้วก็ฝึกให้เยอะกว่านี้ครับทุกคนแล้วก็ลีนให้เยอะกว่านี้ครับทุกคนวินัยมากกว่านี้ครับทุกคนโพสสวยกว่านี้ครับทุกคนก็สำหรับรอบนี้นะบังลินก็ ภูมิใจนะได้มาถึงรอบสิบห้าคนก็ ไม่ใช่น้อยนะครับผมก็ทั้งหมดน่าจะประมาณห้าสิบกว่าคนนะครับทุกคน เอ่อบางลินก็ เข้ามาจนถึง รอบสิบห้าคนนะครับผม โอเคก็ตามในคลิปเลยครับผมก็นั่นแหละโพสต์ก็ประมาณนี้ครับผม เอ่อโอเคก็เดี๋ยวรอดูงานหน้าที่ภูเก็ตนะครับผมเป็นงานของอินเตอร์นะครับผมก็และก็เป็นงานอีกงานหนึ่งก็เป็นสมาคม แห่งประเทศไทยเหมือนกันนะครับผม ของ พี ซี เอ จะเป็นวันที่สี่ สาม สี่ ห้านะครับผมแล้วก็ของสมาคมวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้เลยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บังวินนะครับและก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมและก็ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม